สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่น้องครับ คลิปนี้จะมาเล่าเรื่องตอกไม้ไผ่ภาษาอังกฤษว่า Hambering Bamboo นะครับ ตอกไม้ไผ่ ตามภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาไทย หรือภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ จะหาไม้ไผ่ช่วงที่ออกใหม่ๆนะครับ ช่วงกลางฤดูฝน มาจักตอก เริ่มต้นโดยเหลาผิวออกนะครับ เลือกเอาไม้ที่มีข้อตรงๆนะครับ เป็นไม้ปีนี้นะครับ เราชาวนาชาวไร่ชาวสวนก็จะจักตอกกันนะครับ เพื่อจะมาใช้ในการเกษตรต่างๆนะครับ เป็นต้นว่ามาใช้มัดข้าวนะครับ มัดข้าวต้มข้าวหนมนะครับ มัดผักนะครับ มัดกระสอบข้าวก็ได้ หรือบางทีคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็จะใช้มัดรั้วนะครับ ใช้มัดรั้วก็ได้นะครับ หรือบนคนเฒ่าคนแก่ก็จะใช้ในงานจักสานนะครับ เช่นสานหมวกนะครับ สานกระติบข้าวนะครับ สานไหข้าวนะก็ได้นะครับ บางทีก็สานเสื่อก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับจริงมันใช้มากมายนะครับ ประโยชน์สารพัดนะครับ เป็นการใช้ตอกไม้ไผ่ เป็นการใช้สิ่งแวดล้อมมาใช้ประโยชน์ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใช้แทนฟางไม่ต้องไปซื้อฟาง ฟางมันจะอ่อนนุ่มนะครับ ใช้ตอกนี่จะดี
ใช้ไม้เป็น
มันเหนียว
ปี
นะครับ
ตัดข้อออก
เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ
แล้วเหลา
ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทยนะครับ
จะมาผ่า
ที่นำวัสดุ
พอผ่าแล้วเราก็จะ
ใกล้ตัววัสดุตามธรรมชาตินะครับ
จักเลย จักเป็นตอก
มีกันมาใช้อย่างแพร่หลาย มีมานานแล้วตั้งแต่เกิดมานะครับ
มัดกระสอบข้าว
ผู้เขียนก็เห็นละ พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ทำให้ดู ทำใช้ให้ดู เราเป็นลูกเป็นหลานแล้วก็เรียนรู้จากกันที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือบรรพบุรุษเราทำให้ดู ก็จดจำนำมาใช้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ตอกไม้ไผ่จะใช้ได้ดีนะครับ นิยมกันใช้อย่างแพร่หลายเลยนะครับ ภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งก็จะใช้ว่า splint bamboo หรือ bamboo splint นะครับ การใช้ตอกจะมีมานานแล้ว มานานแล้วนะครับ หลายสิบปีหลายร้อยปีนะครับ ข้าพเจ้าอายุเจ็ดสิบแล้ว แสดงว่ามีมาเป็นร้อยกว่าปีหลายหรือหลายร้อยปีนะครับ เกิดมาก็เห็นว่าเห็นแล้วปู่ย่าตายายพ่อแม่เรา พี่ป้าน้าอาก็ใช้ตอกกัน จักตอกกันใช้ตอก เริ่มตั้งแต่มัดก้านะครับ เราชาวนาก็เห็นใช้ประจำเลยนะครับ มัดกระสอบข้าวนี่ใช้มาก เมื่อก่อนปลูกข้าวสูงก็จะใช้ตอกกันมากมาย ทุกวันนี้ก็ยังมีใช้อยู่นะครับ มีการจักสานขายสำหรับมัดฟางข้าวนะครับ บางคนก็ไปมัดรั้วนะครับ มัดฟางข้าวมัดฟ่อนข้าวนะครับ อยู่ตามพุทธพ่อแก่นะครับ ที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่ สานกล่องข้าวกระติบข้าวนะครับ สานเสื่อสานหมวกกันนะครับ สานไหข้าวก็มีนะครับ เป็นการใช้วัสดุที่มีตามธรรมชาติได้อย่างลงตัวทีเดียวนะครับ ชาวบ้านเขาก็รู้จักคิดค้นประดิษฐ์ มีมานานแล้วนะครับ เป็นการประหยัดเงินนะครับ ที่ดีอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ทีนี้การเลือกนะครับ ก็จะไปเลือกไม้ไผ่นะครับ ถ้าไม้ไผ่หายากก็ใช้ไม้ไม้บงก็ได้นะครับ ไม้บงเกลี้ยงตามห้วยนะครับ หรือบงกายก็ได้นะครับ บางคนก็จะใช้ไม้สาง ดอกไม้สางก็ได้อยู่ ไม้ป้างก็ได้นะครับ เลือกเอาเล่มตรงๆนะครับ กึ่งแก่กึ่งอ่อนนี่ใบมีใบคลี่นะครับ เวลาจักนะเขาก็จะจักตอกปล้องเดียวก็มีในมัดก้านะครับ มัดกระสอบข้าวกับปล้องยาวก็ปล้องเดียวใช้ได้อยู่ ปล้องสั้นก็สองปล้องนะครับ ถ้ามัดฟ่อนข้าวมัดฟางก็สาม สามปล้องนะครับ มัดฟางก็สี่ปล้อง สามถึงสี่ปล้องนะครับ ตอกยาวสามสี่ปล้อง ทีนี้การทำนะครับ ก็เราผิวออกก่อนนะครับ เวลาเราเรียวนะครับ มันจะได้ไม่บาดมือนะครับ เรามัด จะไม่บาดมือไม่คมนะครับ ผู้เขียนเห็นบรรพบุรุษทำก็ลองทำใช้มา ใช้มาหลายสิบปีแล้ว ก็ใช้ได้ดีนะครับ ถ้าให้อดทนก็ไม่ต้องเหลาผิวออกก็ได้นะครับใช้ตอกผิวนะครับ แต่เวลาริวเวลา เรามัดนี่ต้องระวัง ใส่ถุงมือนะครับกันมันบาดมือนะครับคมของผิวไม้นะครับ ถ้าเราผิวออกก็ไม่ไม่ได้ไม่ต้องใส่ถุงมือก็มัดได้นะครับ แต่เห็นในตามชนบทนะครับใช้กันอยู่ จนถึงทุกวันนี้นะครับ การจักตอก นิยมแพร่หลายในในตามชนบทนะครับรอบนอกนะครับ ที่ทำไร่ทำนาทำสวนกันนะครับจะมีการจักตอกไว้นะครับ จักไว้ เยอะๆไปเวลาจักแล้วก็จะไปตากแดดนะครับให้แห้งนะครับ เพื่อไม่ให้ตอกเนี่ย ขึ้นรานะครับใช้จะได้ทน เวลาใช้ก็แช่น้ำ แช่น้ำก็ริวมัดก็จะไม่ขาดนะครับ ริวหรือมัดนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับกดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ช่องครูเกษตรพอเพียงเพียงพอ แอดมานพศรีพรหม four zero five eight เปิดค่าการมองเห็นดันฟีดนะครับ แอดผู้ติดตามแอดไฮไลท์ด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามทั้งรายเก่ารายใหม่ที่ดูคลิปนี้ นะครับ คลิปจะยาวหน่อยนะครับ การจักตอกเลยต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ทำรีบร้อนไม่ได้เดี๋ยวมีดบาดมือนะครับ เป็นงานที่ประณีตนะครับ จากก็ต้อง บางทีไม้ที่ไม่ไม่ร่องข้อนะครับ ไม้บางต้น บางเล่มก็จักยากก็ต้องกลับไปกลับมาอยู่ ให้เส้นตอกอ่อนเสมอกันนะครับเวลามัดจะได้เหนียว ให้ทนทานนะครับ จากปีนี้ใช้ได้ถึงปีหน้านะครับตอกนะครับ ชาวบ้านหรือผู้เฒ่าผู้แก่ใครที่ขยันนะครับเขาสามารถจักตอก ทำขายเป็นรายได้นะครับ ผู้ที่เลี้ยงวัวก็จะซื้อไปมัด ฟ่อนข้าวมัดฟางข้าวนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ใครขยันสามารถทำเป็น รายได้พิเศษนะครับ จากตอกขายก็มีรายได้อยู่ส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับผู้เขียนนี่จะจักไว้ ใช้มัดก้ามัดกระสอบ จักไว้ทุกปีนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ ทีนี้การเก็บนะครับ ก็จะเก็บไว้ในยุ้งฉางข้าวนะครับ ไม่โดนฝนนะครับ ที่ก็ห่อ ดัด หนังสือพิมพ์หรือถุงพลาสติกนะครับ ใช้ได้เป็น เก็บสองปีนะครับ ปีกว่าก็ใช้ได้อยู่ ถ้าเราจักไว้เยอะปีใช้ถึงปีหน้าได้เลย นะครับ ย้ำย้ำนะครับ ไม้ตอกเป็นของภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาชายภูมิภูมิปัญญาไทยที่ ทำมาตั้งเนิ่นนานแล้วนะครับ ใช้ประโยชน์มาก หลากหลายเลย ทั้งได้กล่าวมาแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะ มีใช้กัน น้อย แต่จะมีใช้ในคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ เขาจะใช้มัดฟ่อนข้าวนะครับ เก็บฟางไว้ให้วัวให้ควายกินนะครับ ก็จะใช้ตอกกันอยู่ แต่ในผู้ สานของใช้ นะครับ เขาก็จะ มีการ จัก สานพวกกองข้าวกระติบข้าวนะครับ สานหมวก สานเสื่อใช้กันอยู่นะครับ แต่คนชาวนาก็ใช้มัดข้าวอยู่ดีนะครับ ข้าวแน่นอนนะครับ ต้องได้มัดอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ ตอก